วันนี้ผมได้มา หา หัวหน้า ณัฐกิจหรือหัวหน้าตั้วนะครับ แล้วก็ได้มาเห็น เชิญครับท่านหัวหน้า
ครับ เป็นของ
ครับ
สะสม เก็บเศษเล็กเศษน้อยมาฮะประดับเป็น บางทีบางอย่างเราต้องให้ปลวกกินครับ เพื่อให้มันออกมา เป็นลายเป็นอะไรต่างๆครับ
ครับ
แล้วก็ เราจัดให้มันลงตัวมันก็จะสวย มันก็จะมีค่า <coughs> มี คุณค่าทาง
ทางจิตใจ
จิตใจแล้วก็
ครับ มีความสุข
มีความสุข ให้ทำยังไงก็ได้ให้มีความสุขครับ เราก็จะมีความสุข
ครับผม
ถ้าเราให้มีความทุกข์มันก็จะมีความทุกข์
ไม้นี้เป็นไม้ที่สะสมเหรอครับ
ครับ เป็นไม้สะสมครับ
โอ้โห ผมเห็นแล้วผมยังทึ่งกี่ปีแล้วครับนี่สะสมมา
เป็นไม้สะสม 20 กว่าปีครับ
นะครับ
ครับ20 กว่าปีเป็นซื้อมาแลกเหล้าบ้างแลกพระบ้าง
<chuckles>
แล้วแต่ชาวบ้านเขา
ครับ แล้วก็
ครับ เพื่อนฝูงเยอะก็เลยให้มา
ครับ คือพูดง่ายๆว่าเป็นของชอบเพราะเราเป็น
เป็นของชอบใช่ครับ
ช่างใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมฮะก็เลย
ครับ จริงๆเราผมมีความรู้เรื่องช่างเพราะผมจบสายนี้มาโดยตรงนะฮะ แล้วก็เคยไปดูงานของกลุ่มสแกนดิเนเวียที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
ครับผม
ฝรั่งเขาเล่นแต่ไม้พวกนี้หมดครับเขาบอกชิ้นเดียว
คุณตัวยืนตรงนั้นหนะครับ โต๊ะตัวนี้ผมยังประทับใจเลย
ครับ
เมื่อเช้าได้นั่งดื่มกาแฟตรงนี้ สวยงามมากครับ
ครับ
นี่ฮะ นี่คือเจ้าของนะฮะ ช่างใหญ่เราซึ่งเป็น ระดับผู้บริหาร สวยงามมากครับ
ตอนนี้ผมเก็บไว้ประมาณสัก3 ปีแล้วฮะ
ครับ เป็นไม้อะไรครับ
ตอนี่เป็นไม้ประดู่
เป็นไม้ประดู่นะฮะ
ส่วนไม้ตรงนี้เป็นไม้ฉำฉาเป็นไม้
อ๋อ ไม้จำฉา
จามจุรี หรือไม้จามจุรี ครับก็รวมกันโต๊ะตัวเนี้ยอายุประมาณ
ต้น
6-7 ปี
อันนี้เป็น ต้นช่ำฉาบ้านเฮา
ใช่ครับ
นะฮะ
คือได้แผ่นมาก่อนแล้วก็ได้ตอมาทีหลัง
อ๋อ ต่อเป็นไม้ประดู่
ครับผมตอไม้ประดู่
สวยครับสวยมากอันนี้นี่คืออะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้คือปีกไม้ครับปีกไม้ซึ่งไอ้ตัวนี้เอามาจาก ริมแม่น้ำโขง
อ๋อครับผม
ชาวบ้านเขาให้มา
เก็บสะสมมาเรื่อยนะครับผม
ครับครับค่อยๆเก็บสะสมเล็กๆน้อยๆคือทีละชิ้น
ครับ
ค่อยๆ จัดตรงนั้นวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อให้มันลงตัว
ครับ
ครับแต่ว่าทำไปเพื่อให้มีความสุขกับชีวิตเราว่า
ครับ
สิ่งพวกนี้มันมีค่า แม้แต่ไม้ที่มันตายแล้วก็มีค่าครับ
ครับ
คนเราก็เหมือนกันครับทำให้มันมีค่ามันก็ยังมีค่าครับ
จุดเด่นของตรงนี้ก็คือเป็นเอามาเพื่อให้ปลวกขึ้น
ครับก็คือไม้ครับถ้าเป็นไม้ที่ยังไม่มีลายพวกอะไรต่างพยายามให้ปลวกมันกินก่อนครับ
เหรอครับ
ให้ปลวกมันกิน
อ๋อแล้วทีนี้มีวิธียังไงจะแก้ไขโดยการที่ว่าถ้าเราเก็บสะสมพวกปลวกจึงจะไม่ขึ้นใช้วิธียังไง
เราใช้น้ำมันเครื่องฮะน้ำมันเครื่องก็มันเครื่องที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับทาเลยครับ
อ๋อ ครับผม
ทาแล้วก็ให้มันดำปื๊ดเลยแล้วเราเคลือบด้วยยูรีเทนนะฮะ
อืม อ๋อครับผม
ครับแต่ว่าไอ้ส่วนนี้ผมได้สูตรยูรีเทนมาใหม่ก็คือใช้ด้วยโฟมฮะโฟม
อ๋อ
ผสม น้ำมันทินเนอร์นะครับมันก็จะออกมาเคลือบเป็นยูรีเทนแบบนี้แหละครับนี่
ครับ เป็นความรู้ใหม่นะฮะของนักสะสม
ใช่ครับ เป็นโฟม ครับ
ครับผมโอ้โหครับโอเคสวยงามมากครับผมจะให้ดูนะฮะโต๊ะตัวนี้เป็นไม้อะไรครับ
เป็นไม้จามจุรีฮะ
ไม้จามจุลีนะฮะ
ครับไม้จามจุรีแล้วก็
นี่ฮะโต๊ะยาวมาก เจ้าของหวงมากนะครับ
เป็นที่เป็นโต๊ะที่รับรอง
<laughs> รับรองเพื่อนฝูง
เพื่อนฝูงที่มาเยี่ยมนะครับ ครับมีหลากหลาย
ที่นี่ปาร์ตี้บ่อยเหรอครับผม
ที่นี่จะเป็นที่รองรับเพื่อนๆนะกลุ่มช่างกลุ่ม
เออรองรับอ่า
เพื่อนฝูงที่เดินทางมาเยี่ยมนะฮะก็จะมาทานที่นี่ครับ
ครับเห็นว่าอยู่ใกล้ๆนี่จะมีนักร้องเหลืองบริสุทธิ์เหรอครับ
ใช่ครับรู้สึกว่าท่าน
วันนี้อยู่ไหมอยากเจอจังเลย
วันนี้ไม่อยู่ วันนี้ไม่อยู่
ไปไหน
ครับ
นี่ครับเป็น เรือน ก็คือว่าประดับประดา ครับ นี่ฮะ เป็นอะไรที่อันนี้มาอีกครั้งเราคงจะได้เห็น ครับผม
ตรงนี้อะไรไง
ครับครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็เอาตรงนี้ก่อน โอ้อันนี้ผมยังทึ่งเลยครับในการเอาลงจากรถเอาลงยังไง นี่ฮะ
ตรงนี้เป็นตอไม้
ต่ออะไรครับ
ไอ้ตอต้นจามจุรีช้ำฉานะครับ
โอ้ต้นทำฉาห้าง
ครับ ตัดตอแล้วก็แต่งนิดนึงผมตัวนี้ผมทาด้วยน้ำมัน
ครับผม
น้ำมันเครื่องเก่าเบอร์40นะฮะที่เรา
โอ้ครับผม
ก็เพื่อให้มัน การปลวก
ปลวกไม่ขึ้นนะถ้าเจอ 40 โอเค
ไม่ขึ้นครับผม
นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเนี่ยอันนี้ไม้อะไรครับ
ตรงนี้ก็จามจุรีครับ
อันนี้จามจุรีโอเลยมากจะเป็นต้นช่ำฉา
ครับ
สวยงามครับผมสวยงาม ครับขอบคุณมากพระเอก เมื่อคืนมากัน <laughs> จากกรุงเทพนะครับเดินทางกันมาเหนื่อยๆ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับมีอะไรจะเพิ่มไหมครับท่านหัวหน้าอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมชม
ครับ
YouTube ให้โอเคครับครับ